สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับร้านบรีส ไบค์ ช็อปนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับ ออกรถบิ๊กไบค์กับเราวันนี้รับส่วนลดสูงสุด 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ฟรีให้ทุกอย่างไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยอีกต่างหากนะครับ ฟรีโอน ฟรีพรบ ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีค่าเซ็นเอกสารทุกคันในร้านเลยนะครับผม ซื้อรถกับบรีส ไบค์ ช็อปนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้ให้นะครับ ถ้ามีการกรอไมล์ร้านเรายินดีคืนเงิน 100% เต็มนะครับ มีรถให้ท่านเลือกมากกว่า 200 คันนะครับ การันตีนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ 9 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มทุกวันนะครับ ทักข้อความผมมาเลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับพบกับบรีส ไบค์ ช็อปลำลูกกาคลอง 3 ได้เลยนะครับผม